สวัสดีครับผม ผมนายพัชระพุ่มพวงนะครับผมผู้จัดการฝ่ายขายนะครับผมของบริษัท Triump Auto Car นะครับตอนนี้ที่ตั้งของปัจจุบันของเราเนี่ยจะอยู่ที่ถนนเทียมรูปมิตรนะครับผมแถวศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ตอนนี้รถของเราเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของรถยนต์นำเข้านะครับของทางฝั่งยุโรปนะครับผมเป็นส่วนใหญ่ยอดขายอันดับหนึ่งของเราแล้วกันในปัจจุบันก็คือจะเป็นในเรื่องของรถเบนซ์นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยรถของเราเนี่ยจะมีรถในเรื่องของ C Coupe เป็นรถใหม่นะครับผมรวมถึง ซี แอล เอส นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของรถ Porsche นะครับที่เป็นตัวใหม่เข้ามาเลยตอนนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ บี เอ็ม นะครับตัวใหม่ที่ออกมาก็จะเป็น บี เอ็ม ตัว ห้าสองศูนย์ นะครับตัวซาลูนตอนนี้เราขายดีมากตอนนี้โปรโมชั่นของเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ warranty นะครับแล้วในเรื่องของส่วนลดนะครับตอนนี้เนี่ยเราทำในเรื่องของส่วนลดราคาต่อคันค่อนข้างถือว่าเป็นราคาที่ดีมากนะครับแล้วก็รถทุกคันเนี่ยเราจะมีในเรื่องของ warranty ให้กับลูกค้านะครับในอยู่ในช่วง สอง ปี ห้าหมื่น โลนะครับแล้วในช่วงของ warranty สอง ปี ห้าหมื่น โลเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการฟรีค่าแรงให้กับลูกค้าในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับแล้ว service ของการหลังการขายเนี่ยของเราจะเป็น service ที่เรียกว่าเออครบวงจรนะครับจะมีในเรื่องของศูนย์ซ่อมที่เรียกว่าครบวงจรเลยสำหรับในเรื่องของเครื่องมือเนี่ยเรามีเครื่องมือก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องมือสตาร์สำหรับพวกรถเบนซ์นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ พี วี ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกค้ากลุ่มซุปเปอร์คาร์จะกังวลมากว่าอย่างรถพอร์ชเนี่ยที่เราขายเนี่ยเฮ้ยคุณมีเครื่องมือรองรับหรือเปล่านะครับตอนนี้เราบอกเลยว่าเรามีตัว พี วี ทู มาแล้วนะครับรวมถึงรถยนต์ที่คนอาจจะพูดกันว่ามีปัญหาจุกจิกเยอะหรือเปล่าในเรื่องของ บี เอ็ม Mini นะครับตอนนี้เราก็จะมี ไอ ซิส วัน ในเรื่องของการรองรับตรงนี้แล้วด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่าลูกค้าเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับว่าเราของเราอุปกรณ์เราพร้อมจริงๆนะครับ ใช้คำว่าซื้อที่นี่คือเราแนะนำว่าเราซ่อมที่นี่ได้เลยนะครับแถมในราคาเนี่ยที่พูดง่ายๆว่าในเรื่องของการ service ที่ถูกกว่าที่อื่นด้วยซ้ำนะครับในปัจจุบันเนี่ยจะมีลูกค้าค่อนข้างกลัวมากว่าเฮ้ยรถของเราเนี่ยจะมีการเก็บภาษีย้อนหลังหรือเปล่านะครับรถเราจ่ายตรงหรือเปล่าตอนนี้เราบอกอย่างนี้ได้เลยครับว่าสำหรับลูกค้าที่เราซื้อสดเนี่ยนะครับเราสามารถในวันรับรถเนี่ยเราสามารถให้ดูแบบสามสิบสองได้เลยนะครับรถทุกคันของเราเนี่ยจะมีการจ่ายแบบสามสิบสองที่เรียกว่าถูกต้องนะครับตรงตามรุ่นนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ยังมีการเน้นสำหรับลูกค้าที่ว่าซื้อ Finance นะครับเราก็ยังให้ทางกสิกรเนี่ยหลายๆแบงค์นะครับมีกสิกรมีกรุงไทย นะครับมีเกียรตินาคินเนี่ยเราสามารถเช็คได้เลยว่าเฮ้ยของเราเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องไหมนะครับซึ่งตรงนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อในนาม Finance เนี่ยก็จะค่อนข้างสบายใจนะครับเพราะว่า Finance เนี่ยก็จะเป็นคน recheck ให้กับเรานะครับว่าบริษัทเราตรงไหมแบบสามสิบสองเราถูกต้องไหมนะครับตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าสบายใจหายห่วงครับผมจุดเด่นของเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเราใช้คำว่าในเรื่องของราคานะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาของเราเนี่ยเราใช้คำว่าราคาค่อนข้างดีมากนะครับแล้วทีนี้เนี่ยจุดถัดมาของลูกค้าที่ณปัจจุบัน walk in หรือ call เข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของ option นะครับตัวรถเราค่อนข้างมีค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะครับสต็อกค่อนข้างเยอะนะครับในปัจจุบันเรามีสต็อกพร้อมขายเนี่ยอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คันนะครับแล้วก็ option ของเราเนี่ยจะเป็น option ที่ค่อนข้างดีมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยมาที่เราเราการันตีได้เลยครับว่าราคาดี option ดีนะครับรับรถได้เลยนะครับ